พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ทงทุยุทาคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ค่ะ ออกมาทงคือเก่ามื้อนี้ก็อากาศร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ สิแดดแห้งช่วงบ่ายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะมื้อนี้ก็มากินหมากม่วงเนาะค่ะเนาะ กินหมากม่วง เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะมาเด้อค่ะพี่น้อง แก้วขมิ้น มากินน้ำเจี๊ยบเด้อค่ะมากินน้ำเจี๊ยบสาวบ้านนาเด้อค่ะกับแก้วหอมๆเนี่ยค่ะ ดอกม่วง แก้วขมิ้น มาเด้อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน มื้อนี้ก็อากาศร้อนเนาะค่ะ เป็นร้อนๆฝนก็บ่ตกจักเที่ยละค่ะพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาก็แห้ง ฝนบ่ตกจักเที่ย ตกเที่ยเดียวแต่โดนๆแล้วค่ะก็สิคือกันล่ะค่ะเนาะ ฝนก็บ่ตก มื้อนี้ก็คิดอยากหมักส้มค่ะพี่น้อง มากินหมักส้มนำกัน ร้อนหลายคิดอยากกินหมักส้ม มาเด้อค่ะ อืม ใช่ค่ะพี่น้อง กินแก้วขมิ้นค่ะมะม่วงแก้วขมิ้น เด้อค่ะ อืม ค่ะพี่น้อง สมกับอยากอยู่ค่ะ แบบ หอมนะคะพี่น้องบ่มีลมเลยค่ะ ช่วงบ่ายนั่นแดดแดดค่ะพี่น้อง ร้อนแฮง ตกมาช่วงบ่ายสามสี่โมงนี่บ่มีแดดแต่ว่าเอาเอาพี่น้องร้อน ลมก็บ่มีค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นก็สิส้มแหน่จักหน่อยค่ะ ก็สิบ่ส้มแรง สิแตกต่างหมู่ว่าเวลาหน่วยดิบมันสิออกเหลืองๆเนาะค่ะ อืม กินมาสมเฮียแตกเลยค่ะพี่น้อง ฮ้อนแฮง กินน้ำก่อนค่ะ อากาศก็ร้อนๆพี่น้อง เอา ฝนก็บ่ตกเนาะค่ะ พี่น้อง เกียร์สาวว่านะปิ้งปลาใบเนาะค่ะ ได้ปลาขาว ปลาสลิดตัวหนึ่ง พี่น้องไปพลิกปลาค่ะปลาใหม่แล้วล่ะมั้งค่ะ โอ้ย ค่ะ ปิ้งปลา ปลาสลิดตัวหนึ่งกับปลาขาว นี่ค่ะ อยู่ธรรมศาสตร์น้ำแมลง จ้า ค่ะพี่น้องคะ อากาศตอนเย็นๆบ่มีแดดแต่ว่าก็เป็นร้อนๆนะพี่น้องเป็นเอาๆอยู่ เนี่ยค่ะ หยุดกับทงไห่ทงนะ อยู่ใกล้น้ำมันก็ได้เย็นเนี่ย ค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะค่ะอย่าลืมนะคะ อย่าลืม กดตามกดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา อย่าลืมนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ มื้อนี้ก็กินบักม่วง อยากหมักสมเนาะค่ะ อิ่มแล้ว จำนี่เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณนะคะที่มารับชมสวัสดีค่ะ